ผลิตภัณฑ์การสานตะกร้าด้วยหวายเทียมนะคะ ของ บ้านเนินพวด หมู่ห้า ตำบลกระแจะ อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรีนะคะ เราได้รับการสนับสนุนจากกศน.ตำบลกระแจะค่ะ ซึ่งจัดครูมาสอนให้เรานะคะทำให้เรารวมกลุ่มกันได้ ทีนี้สำหรับท่านที่สนใจเนี่ย เรามีติดต่อได้หลายช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่งติดต่อกับ โอ ซี ซี ของกศน.ตำบลกระแจะ แล้วก็ช่องทางที่สองติดต่อครูลำไยรัตนพันธ์เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง เก้า และช่องทางที่สามคือร้านทุเรียนสิงห์ค่ะ สิงห์ชาวสวน ผลิตภัณฑ์ของเราจะโชว์อยู่ที่ร้านสิงห์ชาวสวนนะคะ ท่านมาสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเราถ้าเป็นหน้าผลไม้เราก็จะได้รับประทานผลไม้ราคาถูกของสิงห์ชาวสวนด้วยค่ะ
อาชีพเสริม ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นของต่อต่อวัน
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ทำได้สบายเลยค่ะ
ชอบไหมคะ
อ่า ไม่เครียดค่ะ ไม่เครียดค่ะ
อ่าอยากเรียนหลักสูตรอะไรอีกคะ แล้วจะเรียนอีกไหมคะ
เรียนค่ะ
ทำได้ ชอบสนุก สนุกค่ะ
อันนี้จะขายหรือว่าใช้เอง
ทำใช้เองค่ะ
ใช้เอง
ทำมากค่ะ เรามีคนที่ทำเก่งๆอยู่หลายคน เราเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ ถ้าใครสนใจก็สั่งจองได้เลยค่ะ เรามีหลายขนาดมีหลายราคา ใครสนใจแบบไหนรูปแบบไหนลายไหนเราสามารถผลิตผลิตให้ให้ท่านตามความต้องการเลยค่ะ ทำตะกร้าหวายเทียมนะคะที่มันสำเร็จลุล่วงได้ดีเนี่ยขอขอบคุณกศน.ตำบลกระแจะนะคะที่ ให้งบสนับสนุนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่คุณสร้อยสวยงามนะคะซึ่งบริการสถานที่อย่างดีแล้วก็ขอขอบคุณกศน.ที่จัดหาคุณครูที่ใจดีมาให้เรานะคะทำสอนพวกเราเป็นรายบุคคลทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี สานตะกร้าหวายเทียมเราทำจำหน่ายค่ะ ใครต้องการมาเชิญเลยนะคะ